สวัสดีครับ มาแกะกล่อง 249 GBB เจ้าแรกในประเทศไทยหรือเปล่า
เอะ
<laughs> เอามาแกะกล่องเลย เอามา มา เข้ามาดูเลย ฮัลโหล welcome
อ๋อ
เชี่ยเบาๆ ขยันพูดไอ้ชิบหายเดี๋ยวก็ต้องนั่งตัดอีกกูไม่อยากตัดนะเว้ย
อ่า โอเค
อ่ะ อันนี้คือแกะให้ดูเมื่อเมื่อวาน มาแล้วกลับหัว <laughs> แม่งใส่กันกลับ
คือประกอบคืนไม่เป็นแหละ
ประกอบคือไม่เป็นมันมาอย่างนี้แพ็กเกจมาเป็นแบบนี้
ครับผม
แกะออกมานะก็คือ แพ็กเกจก็คือเป็นเนี่ยกระดาษอัดแบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ ปืน นะปืนแบบนี้ ตัวนี้เป็น GBB Gas Blowback นะก็คือ มีขาทรายติดตัวอยู่แล้วเป็น249แล้วก็ในกล่องจะมีแค่ตัวปืนและ loader เป็น loader แท่งเป็น loader หลอดนะแล้วก็ magazine คู่มือ มีแค่นี้
ครับ
นอกนั้นก็คือกระดาษทั้งหมด magazine จะเป็นแบบนี้ เมื่อวานดูไปแล้ว เดี๋ยวแกะให้ดู
แกะเลยเหรอ
แกะเลย magazine มัน
อืม
อัดแก๊สแล้วก็ตรงนี้ตัวโหลดลูก ให้มาเป็นแท่ง เดี๋ยวเราจะ เซต ชุดใหญ่ให้ดูว่าเป็นไง
งั้นเลยเหรออ๋อเพราะมันมีของแต่งอีกใช่ไหม
ใช่มีของแต่งอยู่แล้วแต่เราจะใส่แค่แม็กมอนแหละ
อ๋อ อืม
แล้วก็ไอตัว
ออโตเบเรล
outer ที่มันต่อยาวไป
อืม
เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังเราจะถ่ายรูปให้ดูใน
อืมอืม โอเค
หลังคลิปอีกทีนึงนะครับแล้วก็พันท้ายอาจ
พันท้าย
จะเปลี่ยนให้โชว์ให้ดูว่าเป็นครบสูตรเป็นไง
เออเออ อ่ะ
นะครับ แป๊บหนึ่ง ขอมา
หลังจากประกอบมาประมาณ
หลังจากที่ศึกษา
ศึกษานะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่แม็กลูก
อ้าว
เป็นแม็ก gas supply
อ๋อก็คือเป็นแทงแก๊สเฉยๆนั่นแหละ
แทงแก๊สเฉยๆเวลาเติมก็เหมือนเติมปกติ
ครับ
เข้าไปแบบนี้
อ่าอ่า
เติมเข้าไปปกติอย่างนี้
อ่า แล้วหน้าตาแกไอ้แม็กมันเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูแล้วก็อันนี้
อ่าฮะ โอเค
วางบนกล่องเดี๋ยว
หนัก
หนัก เดี๋ยวเอาขาทรายออกขาทรายก็คือบีบแค่นี้ เราก็เอาถุงออกปกติโมเอต่อแถวยาวไง
อ่า อืม
แล้วก็เสือกไม่รู้ไงว่าเขาทำอะไรกัน นะ อันนี้คือขาทราย
โอ้
วางแม่งแบบนี้ก่อน
เออ
แก๊สเราอัดปุ๊บ ตัวนี้คือตัววาล์วจ่ายแก๊ส
ครับ
เราก็ใส่เข้าไปแต่ต้องใส่ให้ตรงล็อกนะ กดเข้าไป
อืม
กดเข้าไปให้แน่นนะถ้าไม่แน่นมันจะดีดปุ๊บออกมาแก๊สมันจะดันออก
อ่า อ่า อ่า
ไม่มีลูก ยิงไม่ได้
อ่า
magazine ก็คือใส่ตรงนี้ เปิดตรงนี้ออกมา
ฮึบ
ปึ๊บ magazine อยู่นี่ แม็กหลอด
จ๊ะเอ๋
ตาเอตัวเอง นี่นะ
ก็ว่าแบบแพ็คสามมันกล่องเล็กนิดเดียวนะ
นี่ ปึ๊บใส่ลูก อันนี้คือ loader ที่เขาให้มา เราจะไปหา loader ที่ไหนก็ได้
เออเออ
หมดจะเข้าก็เข้า
เออ
นี่เรียบร้อยปุ๊บ
อ่ะ
หันหน้าด้านนี้เข้านะครับ หันด้านนี้เข้า
อืม
หันตัวป้อนลูกเนี่ยเข้า
กระสุนน่ะ ตอนลูกลง
ปุ๊บใส่ เนี่ยตรงนี้มันจะมีเกลียวนะมันจะมีรางของมันอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เป็นล็อกของมัน ปุ๊บ
ปั๊บ
จะอยู่มันจะอยู่อย่างนี้
อ่ะ
ใส่เข้าไปปั๊บ
โอ้ย
แล้วก็ ตัว นี่
ลองยิงเลยเหรอ
เดี๋ยวลองยิงให้ดูก่อน ว่าจะเข้ากระจกไหม อันนี้ เกะกะมากเลยว่ากล่องนะครับ
อ่ะ
ขึ้นลำ อยู่ฝั่งนี้
ขึ้นลำ
หักกลับ
ครับ
ยิง
จะดับ
หมดแม็กหมดก็คือยิงไม่ได้
อ่ะ อ่ะ
ตรงนี้ safe
ครับ
นะครับ safe โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะจัดเซตตัวนี้ให้ดู
อ่า
ว่าใส่ยังไง
อ่า อ่าโอเค
โอเคดู อันนี้คือ accessory นะเป็น magazine supply แก๊สนะ ตัวกล่องนี้ แกะออกมา มีลูกหลอกแถมให้กับตัว สายยางแก๊สนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแม็ก ของมันเป็นแม็กแก๊สนะครับ แกะวิธีการแกะก็คือแกะแบบนี้เลย แกะแบบนี้เลย แกะออกมาปุ๊บ เราจะเห็นถังแก๊ส
ครับ
ตรงนี้เป็นโฟมรองเฉยๆแล้วลากออกมา ต้องดูแนวด้วยนะจำแนวด้วยนะเพราะว่าวาล์วแก๊สอยู่นี่
อืม
วาล์วเติมแก๊สอยู่นี่ แกะออกมาปั๊บ
ว้า
นี่วัสดุเป็นพลาสติก
อืม
ตรงนี้เป็นอลูมิเนียม
อืม
นี่ ระวังนะ
ระวังหัก
ท่อยางหัก อันนี้เป็นถังแก๊สนะครับ ส่วนตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวนี้ก็คือตัวสายยางที่เป็นต่อร้อยท่อเข้าไป ให้เป็นแก๊ส supply
พร้อมกระสุนหลอก
พร้อมกระสุนหลอกหนึ่งแผงเบาๆ ตัวนี้ก็คือล็อกเข้าไปจุบเข้าไปอย่างนี้
อืม
แต่เวลาร้อยท่อเนี่ย เราก็ต้องร้อยจากข้างบนนะ
อืม
เนี่ยเห็นว่ามันมีบากไว้อยู่
อืม
นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บ เราต้องเริ่มจากตรงไหน
ลอยข้างบน
เราต้องร้อยจากข้างบนใช่ปะ
เออ
ก็ยากนิดนึง ขออนุญาต
ก็ลองไปพร้อมคุณผู้ชมเนี่ยแหละ
ก็ลองไปด้วยกันนี่แหละ
ผิดก็ผิดไปด้วยกันเนี่ย
ก็ผิดไปด้วยกัน แม่ง บอกผู้ชมไปแล้วด้วยว่า
ว่า
อย่าทำผิดนะ
เออ
กูเนี่ยทำผิดเอง
ทำผิดซะเองเฉยเลย
ขออนุญาตนะ อ๋อโอเค อ่ะ นั่นแหละที่กูเข้าใจแล้วกัน
เออ
ปกติแล้วตัวนี้มันล็อกแบบนี้เลย อุ้ย สปริงแม่งลื่น กดเข้าไปแล้วมันล็อกได้เลยอยู่แล้ว
อ่ะ
เวลาถอดออกก็แค่ดึงวาล์วออกมา
อ่ะ
ประมาณนี้อันนี้ประมาณนี้นะ
อืมอืม
เดี๋ยวทำให้ดูแบบนี้ตรงนี้ เวลาใส่ท่อยางก็คือใส่เข้าไปปกติ มันก็จะล็อก ไม่ออก
อืม
ไม่ออก
อืม
แต่ถ้าจะปลดสายออก กดตัวนี้ออก
อืม
แต่อย่าไปปลดมันเลยเพราะว่าถ้าแก๊สอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวแม่งดีดเข้าหน้า
นั่นน่ะสิ
ตัวนี้ยังมีวาล์วดีดออกมาเลย
อืม
แต่เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ใส่เข้าไป ใส่ตามแนวมันเข้าไป ปึ๊บ ท่อยางอยู่นี่ใช่ไหม
อืม
หาแนววาล์วก่อน
A few moments later.
หลังจากที่ปลุกปั้นมันอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมง
เรียบร้อยใส่ได้แล้ว
สภาพ
สภาพ
แย่มาก
โอ้
จัดไปเต็มเต็มเต็มคาราเบล
ยิงใครเนี่ย
เต็มคาราเบล
มึงจะยิงใครเนี่ยมันกดลำบากมันรู้ไหมเนี่ยอ่ะ
เอาลื่นเฉย
โอ้ยมันลื่นหมดจะลื่นได้ง่ายเฉยเลย อ่ะมาต่อเนื่อง อันนี้หักนิดนึง
ครับ เอ้ย เออ
ทางนี้ทางนี้
เออ
ทางนี้ ร้อย ใส่แล้ว
ครับ
ทีตัวนี้รีคอยด้วยนะ
เนาะ
การสั่นเนี่ย
พอแล้ว
ประมาณนี้
ไม่เหลือให้เล่นเลยเหรอ
ไม่เหลือเลยไม่เล่นด้วย ปึ๊บยก ใส่ยากมาก
ใส่ยากจริง
แต่แม่งเท่
จริง
นะ
อยากให้ก็ต้องยอม
อยากเท่ต้องยอม ไม่มีแก๊สถ้าไม่มีแก๊สก็คือไอ้นี่ไม่ได้นะคือ
ไม่ออกเลยใช่ไหม
ยิงไม่ออก ปึ๊บปึ๊บ
โอเค
เนี่ยยิงไม่ออก safe เวลา safe เขาเตือนไปแล้วว่าอย่า ถ้าเวลา safe ปุ๊บอย่าดึง
อืม
ตัว ไอ้คันค้าง
อืม
มันจะพัง
อืม
ให้ ไม่ safe ดีกว่า
อืมอืมอืม
ก็ดึง
อืม
ประมาณนี้ แล้วเข้ามาดูซูมชุดลูกสูบ นี่ชุดลูกสูบมันที่เราต้องฉีดซิลิโคนเพิ่มเข้าไป พอแห้งแน่นอน
อืม
สูบยาวเนี่ย
อืม
ฉีดซิลิโคนเข้าไปได้
อืม
นะอันนี้คือ magazine อันนี้คือ magazine
อืม อืม
ขายเป็นแพ็ค 3,000 2,000 ประมาณไม่เกิน
อืม
2,000 บาท
อ่ะ
แพ็ค3มีขาย มีจำหน่าย นะครับ ประมาณนี้ ก็สนใจติดต่อมาได้จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วนะ จริงๆนะ
เหลือไม่กี่ตัวด้วย
เออ
เหลือตัวหนึ่งมั้ง
อืม
เพราะอีกคนหนึ่งติดจอง
อืมใช่ใช่
ลูกค้าส่งมาไป2
เต็มชุดด้วย
เนี่ยตามนี้ครับก็สนใจติดต่อมาได้นะครับ K HOBBY Mega Plaza สะพานเหล็กชั้น2นะ 091-222-236 add ไลน์มาเลย ไลน์ @KHOBBY นะครับขอบคุณครับ
ครับผม